ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วบาย ไปแล้วบาย
ย่าหยุดเวลาอ้าโอ้โหโอ้โหนี่ไง
เฮ้ยมันหยุดเวลา อ๋อตัววายโอเค
หยุดเดี๋ยวนี้ตายซะ
เฮ้ย
โอเคครับก็กราบสวัสดีนะตอนนี้ก็อยู่กับเราใน
อืม
map JoJo นั่นเองเรียกง่ายๆเลย
ใช่
ก็อยู่กับท่าน Davakung และก็ท่าน
ใช่
เอ่ออะไรวะท่าน Rzer ผู้นี้นั่นเองนะตอนนี้เราก็ได้
รหัสหลักเอารหัสหลักเอาเล่น
เราก็ได้มีพลังในการที่จะจัดการกับนายมีพลังอะไร
เอาเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนะเอาได้ตัวเดิม
เอาแล้วชิบหายแล้ว
<laughs> ได้ตัวเดิม <laughs> ได้ตัวเดิม
โอ้โอแล้ว เดี๋ยวนะโอเค นี่เอาตัวเดิมโอ้ว้าว มาดิมาดิ
The World
แกคิดว่า
คิดว่า The World ก็แข็งแกร่งเงี้ยเหรอเจอนี่หน่อยเป็นไง
ใช่ เฮ้ยเชี่ยอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ย
The World <laughs> ตัวเดียวกัน
มาดิ
เอออ้าวไม่โดนชิบหาย
บอกแล้ว
มันเปิดก่อนเลย
ข้านั้นโหดมากๆแกคิดว่าจะไปไหนไอ้เชี่ยนี่
<laughs> ไปละบาย
ไปไหน
ไอ้ตู้
มาดิ หุ้ยตัวซีเลย
ไปแล้ว <laughs> ไปละบาย ไปละบาย
ย่าหยุดเวลาอ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยมันหยุดเวลา ไว้
แตกแตก
เจอ Crazy Diamond หน่อยเป็นไงไหนอยู่ไหน
ชักชอบแล้ว สิ มาดิ
Crazy Diamond
เอาเลยเอาเลยอัดไม่เข้าอะดิ
เป็นกรรม
มาเลย
สู้บ่ได้
เออเอออ้าวอะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what what
งงอะดิ
<laughs>
แป๊บนึงจำไม่ได้เอ้ย
ตาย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  นี่วันนี้เราจะมาฆ่า Davakung นั้นเพราะว่าแกน่ะได้เอาพลังไปทำร้ายคนอื่น
ไม่ใช่
แกเอาพลังไปใช้ในทางที่ผิด เฮ้ย
มึงไม่ใช่ที่ทำที่ผิด
ดู แกเอาถนนขึ้นมา
ดิโอ โจละ
ตายซะ
เฮ้ยเดี๋ยวฮิวเลือดให้เดี๋ยวฮิวเลือดให้ตัวนี้ฮิวเลือดได้
ไม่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 
มันฮิวเลือดได้ไอ้
ไม่ มาดิ มาดิ แกอยากโดนลดเวลาเอ้ยหยุดเวลาใช่ไหม <laughs> ได้เวลาฮีโร่ นี่ นี่ไง
อ๋อตัววายโอเค
หยุดเดี๋ยวนี
เฮ้ย้
ตายซะ อ้าว
มันมันไอ้
แตก ฮ่าฮ่าฮ่าตายแล้วใช่ไหมตายยังอ่ะตายแล้ว
ตายแล้ว
บอกแล้วพลังของข้านะโหดมากๆ
เจอ Crazy Diamond พระเอกภาคสี่หน่อย
เชื่ออะไรเนี่ย
นี่ <laughs> กระสุน
อะไรกระสุนกงจักร <laughs> ไม่ใช่เลย
กระสุนบนจักรมาไงวะ
<laughs> มาดิ
โดละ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 
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าสักนิด
มันเข้าแหละแต่มันเข้าน้อย
เอาคืน
โดล่ะ
นี่ไงเจ็บเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ เฮ้ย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 เอา
โดละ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 ไม่ถึง
เออตอนนี้เราก็ ทำการจะเอ่อกระทืบกันไปที่เรียบร้อยผมก็ได้นำสกอร์ไปที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งศูนย์
หยุดเวลาได้แล้วฟิว
ฟิลดิหยุดเวลาเนอะโคตรเจ๋งเลย
กระสุนพวกจักร
ไม่มันเจ๋งที่ตรงอันนั้นน่ะหยุดเวลาโคตรเท่เลยอยากได้ลดเวลาแล้วว่ะ ลดเวลา พลังลดเวลา
ตัวนี้ยังไม่มีคิงคิมสันไงลดเวลาได้ยังไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดล่า
เล่นยากเล่นยากมาก แกคิดว่าเฟี้ยวเหรอวะ เฮ้ยเชี่ยโดล่า
โดล่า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 
โดล่าไอ้เชี่ย
เฮ้ยไม่
ว้าว ว้าว เดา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  แต่โคตรเจ็บบอกเลย
เอ้ยจะตานจะตาน
ตานดิหยุดเวลาเฟี้ยวไหมล่ะ
เฮ้ย แบบนะ ฮิวตัวเองไม่ได้ด้วย
อืมอืมเฟี้ยวเฟี้ยว
นี่ <laughs> กระสุนม่วงจักร โดล่า
เหี้ยอะไรเนี่ย
โดล่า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 ไอ้จะตาย
ตอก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 อือหือแตกหนึ่งสวยสวย
อะไร พระเอกภาคสามภาคสี่สู้ดีโอไม่ได้
ก็กดอันแรกอ่ะ มันเขียนว่าเนี่ย
แล้วกดอีกครั้งกดคลิกหนึ่งครั้งมันจะมีลูกศรกับเอ่อหน้ากากอยู่
อ๋อ เอาหน้ากากศิลา
อ่าแล้ว แล้วก็กดไมค์แล้วกดใช้
แกตายแน่
มันอยู่ในคลัง
<laughs> คิดว่าเลเวียมันโหดมากเหรอวะ เฮ้ย
ไอ้ตามจริงๆนะอะตาม
เฮ้ย <laughs>
ถ้าตามหลักจริงๆหน้ากากศิลาอยู่ในพระอาทิตย์ไม่ได้แต่อันนี้อยู่ได้
วัดพลังเชี่ยอะไรเนี่ย มันทำอะไรได้
<laughs> เครื่องบินกระดาษ ไอ้ยนายนายเคยเจอรถไหมอย่างเงี้ย โอ้ยพ่อมึง
อะไร พี่แกว่าอะไรนะ
เก็บรถไว้ในกระดาษไง
เออ เออโอ้หน้ากากศิลาโคตรกากเลยไปดีกว่า พลังโคตรกากเลย
มันอยู่ที่คนเล่นด้วย
ไม่มันกากไหนดูน้องพี่ยืนอยู่เฉยดิ ชิบหายแล้ว
นี่ <laughs> ล็อกแม่ง
เฮ้ยพี่ลองยืนอยู่เฉยดิ อยู่เฉยนะ
มันก็
yes เฮ้ย ตัวชื่ออะไรวะ อ๋อ
เฮ้ย อันนี้คือลูกของดีโออ่ะนะ
โอ้โห
กระดาษ
อ้าว
กระดาษอะเก่งเลย
ต้องกินเราเฟียวว่ะ ด
โอ้ยูไม่นะโอ้ยโต
เฮ้ยโคตรแรงเลยว่ะ เฮ้ยอย่างแรงเลย
พอมึงรถ <laughs> ชนตัวเอง <laughs> ชนตัวเอง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
น่าจริงหยุดเวลาสิ
เงี้ เออมาดิวะพลังลดเวลา ง่อยๆของแกไม่สามารถทำลายข้าได้หรอกนะ
แป๊บนึงขอกำลัง จำ skill อยู่เฮ้ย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 
<laughs>
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก
ทำไมไม่ได้วะ
เออยังไงนะว่ายังไง หนีไปแล้ว
อะไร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 มาดิมาดิตามมาดิเฮ้ยมันแรกยังไงจำไม่ได้แล้วพี่มันแรกยังไงมาสอนหน่อยดิ มันทำยังไงนะ
นี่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  กดไปที่บาทหลวงตรงนี้ กดอันที่สองนะกดตัวนี้ก่อนที่เดี๋ยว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 นะ
เดี๋ยวนะผม เดี๋ยวผมตั้งวอลลุ่มก่อนแป๊บนึง โอเคได้แล้ว โหลได้ยินไหม
ได้ยิน
โอเคเฮ้ยพี่ทำไมทำไมมันหัวมงมงมิงวะยังไงไม่รู้ มันคือตัวอะไรมันซุปเปอร์ไซย่าเปล่าวะ
มาก็ตัวเฮ้ย
<laughs>
มันหลบง่ายๆเนี่ย
ง่ายเกิน งั้นพี่ลองรีหน่อยพี่มันมันเรเคียมมันคือยังไงวะ ลองรีเลยดิ
ก็อัปเกรดจากไอตัวนี้ไปเพิ่มเออไปพัฒนาอีกขั้นไงเออ
รีให้ดูหน่อย
หน้าตาจะไม่เหมือนตัวหายนี่
เรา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 
โอ้ย
เผาเผาเผา
โอ้ย นี่มูด้านี่ <laughs> หลบ
ไอ้เชี่ยหลบได้ด้วย
<laughs>
มันโกงเกินไปแล้วได้เวลารีแล้ว
มูด้า <laughs> ตื้อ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 เอ้ยอย่าอันนี้เพลงติดลิขสิทธิ์ลืม
ลืมลืมลืม
ลืมลืมลืมโทษ
อ่ามันฆ่าผม
โอ้แทงตัวเอง
เลยคุยกับ
เออดูซิตัวอะไร กด Q ลองกด Q ดู
อ้าว
เฮ้ยพ่อลูกสู้กันหรือ อืม พ่อกับลูกจะสู้กันเหรอหยุดเวลาสิได้จริงหยุดหยุดหยุดเวลาของแกสิ
อย่าคิดว่า คิดว่าเก่ง
นี่อ้าวไม่โดน
มากเหรอ แกก็ไม่แค่อะไรแค่ลูกฉันตายซะ
ลูกเตะ
เชี่ยมูตามูตามูตา
เอาชิบหายก็ผิด เฮ้ยไม่โดน
อะไรอะไร กดยังไงบ้างวะ กดตัว R ได้ด้วย
กด E E R Y Q อ่ะ Y H ก็ได้ Q อย่ากด Q มันเก็บสแตน
Y E R Y
โอ้ยโพงอยากแรงเลย
อุ้ยแรงแรงแรง
ไม่ แล้วจริงหยุดเวลาของแก
โอ้คิวทามไม่ตาย
สิ
แรงอยู่นะ เล่นเป็นแรงแน่นอน
แรงสิ
โอ้แย่ว่ะ
หยุดเวลาสิ
หยุดเวลาไม่ได้
หยุดเวลาแกได้ยัง
<laughs> <laughs> ตายซะไอ้โง่
ยังแล้วเนี่ย เจรุโนโจบาน่าผู้นี้มีความฝัน
โง่จริง อยากเป็นเลยวะ
เมื่อไหร่มันจะหยุดเวลาวะ
เจ็บ
อุ้ยอุ้ยมันหยุด
<laughs> ตายซะเจ้าไก่น้อย หุย หยุดเวลา
ไม่
ตาย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮ่ารอดเว้ยรอดเว้ยรอดเว้ยนี่แหละนี่แหละทางแก้เดอะโวข้าคือลูกของแกไงล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ข้าคือลูกของแกยังไงล่ะ
ไอ้ นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
Crazy Diamond ถ้านายกด V นะลองกด V กด V ครั้งหนึ่งกด E อืม
โคตรกาก
ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ถ้าถ้ามันกากคงไม่เป็นพระเอกภาคสี่หรอก เอ้ยผมจำได้ผมบันทึกไอ้ตัวนี้ไว้นี่หว่า
ผมไปใช้หน้ากากศิลาดีกว่าลองใช้หน้ากากศิลา
หน้ากากศิลามันไม่ได้มีแค่
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะทุกคน เราก็ได้เล่นแบบ JoJo กันแล้วก็ได้สู้กันไปที่เรียบร้อย เราก็ได้รู้ว่าผลแพ้ชนะนั่นก็คือผมชนะ
<laughs> ใช่ แน่ใจนะ
โอ้แย่แล้ว
<laughs> กูได้
ว้าย
<laughs>